สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเย็นของวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 ครับ ผมพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนของสวนสบายๆ แปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้านคำโทน อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ทุเรียนของผม อายุได้1ปี 5 เดือนแล้วครับ แตกยอด สวยงามมากเลยครับต้นนี้ แตกเยอะแยะเลยครับ แตกทุกยอดทุกกิ่งทุกก้าน ไม่ว่าจะเป็นกิ่งข้าง หรือยอดกระโดง แตก เยอะแยะเลยครับ นี่เป็นหน้าร้อนนะครับ โชคดีเมื่อคืน ฝนตกลงมา ตกอยู่นานทีเดียวครับ เจ้าของสวนทุเรียนแบบ ที่เพิ่งปลูกแบบผมเนี่ย แอบดีใจอยู่ลึกๆไม่ต้องรดน้ำ มีเทวดา โปรยน้ำลงมาจากฟากฟ้า ทำให้ทุเรียน สดชื่น ใบชูชัน สดชื่นทุกต้นเลยครับ เป็นอิทธิฤทธิ์ของน้ำฝนครับ น้ำธรรมดารสธรรมดาเนี่ยไม่ค่อยสดชื่นครับ แต่เมื่อไรที่เป็นน้ำฝนตกลงมาเนี่ย สดชื่นใบชูชัน สวยงาม แบบทุเรียนต้นนี้นะครับ แต่การที่มันจะแตกยอดแบบนี้ได้เนี่ย เราต้องเตรียมความพร้อมให้มันนะครับ เตรียมปุ๋ย เตรียมดิน เตรียมน้ำ ป้อนใส่ให้มันอยู่สม่ำเสมอนะครับ ทุเรียนของสวนสบายสบาย เน้นปุ๋ยอินทรีย์ครับ ใส่ทุกเดือนเลยครับ รอบๆทรงพุ่ม บางเดือนก็ตามด้วยปุ๋ยเคมี ต้นขนาดนี้ก็ไม่เกิน1กำมือครับ อย่าใส่เยอะนะครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ย ใส่เยอะเนี่ย ใบร่วง ขอบใบไหม้ <laughs> มันมีผลข้างเคียงนะครับ แต่ถ้าเราใส่ไม่มากใส่ได้พอดี ปริมาณเหมาะสม ต้นขนาดนี้ไม่ควรเกิน 1กำมือ เล็กกว่านี้ก็ครึ่งกำมือ ปลูกใหม่ๆก็ 1ช้อนชา ใส่อย่างสม่ำเสมอเนี่ย ทุเรียนจะเจริญเติบโตได้ดีครับ ต้นนี้ถึงแม้จะถูกรบกวน ด้วย สัตว์บางอย่างนะครับ ทางแถวภาคอีสานเนี่ย แถวบ้านคำโทน อำเภอนาจะหลวยเนี่ยเขาเรียกว่า แมงมารี แต่ถ้าเป็นภาษาราชการ เขาเรียกด้วงหนวดยาว ลักษณะมันเนี่ยมี หลากหลายสีครับ แต่ที่ผมเจอบ่อยๆ ตัวมันปีกมันเนี่ยจะสี เหลืองสลับ ดำ <laughs> เป็นจุดเป็นจุดครับ จุดสีเหลืองสลับสีดำ มันชอบมากินเปลือก ของทุเรียนนะครับ เปลือกลำต้นทุเรียนครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่เป็นร่องรอยของแมงมารีที่มันมากัดกินลำต้นนะครับ กัดกินนานแล้วครับ จน ปัจจุบันเนี่ย เปลือกของลำต้นก็ห่อหุ้ม ในส่วนที่โดน แมงมารี หรือด้วงหนวดยาวนะครับ กัดกินไปเนี่ยปิดแผลไว้เกือบ สนิท ทุกแผลแล้วครับ ทุเรียนต้นนี้เนี่ยได้รับการ จัดทรงพุ่ม <laughs> โดยแมงมารี กิ่งก้านไหนที่มันกิน ไปมาก จน เกินกว่าจะเยียวยาผมก็ตัดทิ้งไปครับ นี่คือกิ่งก้านคงเหลือนะครับ ทรงพุ่ม ได้ออกมาแบบนี้ครับเพื่อนๆ ต้นนี้เนี่ย แมงมารีหรือด้วงหนวดยาว ช่วยตัดแต่งทรงพุ่มให้ครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับ มีแมงมากิน เปลือกของลำต้น กิ่งก้าน ยิ่งกินเนี่ย ยอดยิ่งแตกดีครับเพื่อนๆ แตกสวยเลยครับ <laughs> ดู แตกเยอะแยะ ยิ่งมีแมงมากินเนี่ยแหมยิ่งแตก ยอดสวยเลยครับ อาจจะพูดได้ว่านี่เป็นข้อดีของแมงมารีก็ได้นะครับ กัดกินเปลือก ของลำต้นทุเรียนกิ่งก้านทุเรียนไปบ้าง กลับทำให้ทุเรียน แข็งแรง แตกยอดได้สวยงาม นี่เป็น จุดเด่น ของการที่ทุเรียน โดนแมงมารีมากัดกิน มันทำให้ทุเรียนแข็งแรงครับ แตกยอดสวยด้วย <laughs> ดูทรงพุ่มมันสิครับเพื่อนๆต้นนี้เนี่ย สวยเลยครับ1 ปี 5 เดือนแล้วครับ ทุเรียนของสวนสบายๆ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ในหน้าร้อนเนี่ย ให้นำเศษวัสดุ เศษหญ้าเศษฟาง มาคลุมรอบๆทรงพุ่มทุเรียนนะครับ ช่วยรักษาความชื้น ให้กับพื้นดินรอบๆทรงพุ่มนะครับเพื่อนๆ ทำให้ทุเรียน โตได้ดี ในช่วง หน้าแล้งครับ เพื่อนๆสวัสดีครับ